สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะฮะกับสาระน่ารู้เกี่ยวกับงานทะเบียนและบัตรนะครับของสำนักทะเบียนอำเภอภูผาม่านนะฮะสำหรับ อี พี นี้นะครับก็เช่นเคยนะฮะกับ เรื่องราวดีๆที่วันนี้นะฮะผมได้นำมาฝากกับคุณผู้ฟังใน ใน อี พี นี้ก็จะเป็นในเรื่องของความรู้นะฮะเกี่ยวกับที่ดินสปก.นะครับว่าที่ดินสปก.เนี่ยคืออะไรซื้อขายได้ไหม ที่ดินสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง โอนได้หรือไม่สามารถปลูกสร้างมีสิ่งปลูกสร้างได้หรือไม่หรือว่าใช้สำหรับทำเกษตรอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้กันใน อี พี นี้กันเลยนะฮะ ที่ดินสปก.นะครับความเป็นมาก่อนที่จะมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเกษตรกรไทยเนี่ยประสบปัญหาไร้ที่ดินทำกินก็คือเป็นคนที่ไร้ที่ดินทำกินบางคนเนี่ยไร้ที่ดินทำกินมายาวนานแล้วก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นรัฐบาลในขณะนั้นเนี่ยซึ่งมีนายสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีจึงได้จัดตั้งสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.ขึ้นนะฮะเพื่อนำที่ดินของรัฐเนี่ยแล้วก็ การจัดซื้อที่ดินของเอกชนมาจัดให้เกษตรกรเข้าทำประโยชน์มาดูกันว่าที่ดินสปก.คืออะไรซื้อขายได้หรือไม่แตกต่างจากที่ดินประเภทอื่นอย่างไรแล้วก็มีใครบ้างนะฮะที่มีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรที่ดินสปก.นะฮะเดี๋ยวขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าที่ดินสปก.นั้นคืออะไรที่ดินสปก.หรือว่าที่ดินสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง ก็คือเอกสารแสดงการครอบครองที่ดินที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าเขาเรียกว่าสปก.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกให้กับประชาชนเข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยมีหลักว่าที่ดินในเขตปฏิรูปนั้นใช้ทำเกษตรกรรมได้อย่างเดียวเท่านั้นทำให้ประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าทำประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้นี่ก็คือตามพระราชบัญญัตินะฮะแล้วก็ผู้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง จะต้องมีฐานะยากจนนะครับกับตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะ ที่ดินสปก.ซื้อขายได้หรือไม่นะฮะที่ดินสปก.ไม่สามารถซื้อขายได้นะครับบทบัญญัติตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับตามมาตรา สามสิบเก้า ระบุว่าที่ดินที่บุคคลได้รับสิทธิ์โดยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจะทำการแบ่งแยกหรือโอนสิทธิ์ในที่ดินนั้นไปยังผู้อื่นไม่ได้เว้นแต่เป็นการตกทอดทางมรดกแก่ทายาทโดยธรรมหรือโอนไปยังสถาบัน เกษตรกรหรือว่าสปก.เพื่อประโยชน์ในการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมทั้งนี้ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและก็เงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงนะฮะ หากมีการซื้อขายหรือว่าเปลี่ยนมือที่ดินสปก.กฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมได้กำหนดมาตรการหรือว่าโทษตามกฎหมายโดยผู้ขายต้องเสียสิทธิ์ทำกินในที่ดินที่ได้รับอนุญาตนะฮะในขณะที่ผู้ซื้อก็ไม่อาจอ้างการซื้อขายเข้าครอบครองแล้วก็ทำประโยชน์ในที่ดินสปก.ได้นอกจากผู้นั้นนะครับผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายอาจต้องรับโทษอาญานะฮะถึงกับจำคุกได้ นะครับกรณีนี้นะฮะสำหรับคุณสมบัติผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรที่ดินสปก.นะครับจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะฮะบรรลุนิติภาวะหรือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวประพฤติดีซื่อสัตย์สุจริตร่างกายสมบูรณ์ขยันแข็งแรงไม่มีที่ดินหรือมีที่ดินเพียงเล็กน้อยไม่เพียงพอไม่เป็นคนวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนยินยอมปฏิบัติตามระเบียบของสปก.นะครับผู้มีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรที่ดินสปก.ตามพระราชบัญญัติการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ระบุผู้มีสิทธิ์ได้รับการจัด ที่ดินสปก.มีสามประเภทก็คือหนึ่งนะฮะ เกษตรกรนะครับจะต้องเป็นผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักอยู่แล้วโดยใช้เวลาส่วนใหญ่ในรอบปีเพื่อประกอบเกษตรกรรมแห่งท้องถิ่นนั้นนะฮะแล้วก็สองผู้ประสงค์จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ก็คือเป็นผู้ที่มีความยากจนมีรายได้ต่ำอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อคนต่อปีจบการศึกษาทางเกษตรกรรมไม่ต่ำกว่าระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือเทียบเท่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ แล้วก็สามนะฮะ สถาบันเกษตรกรก็คือกลุ่มเกษตรกรสหกรณ์การเกษตรชุมชนสหกรณ์การเกษตรตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์นะฮะหากมีคุณสมบัติตามที่กำหนดดังกล่าวข้างต้นสามารถยื่นคำร้องเพื่อขอรับการจัดสรรที่ดินณสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมสปก.จังหวัดโดยให้จัดเตรียมเอกสารแล้วก็หลักฐานได้แก่สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็หลักฐานการมีที่ดินนะฮะอันนี้ถ้ามีนะนะครับเพื่อให้สปก.จังหวัดตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็ดำเนินการจัดหาที่ดินแล้วก็จัดสรรที่ดินสปก.ต่อไปนะครับ ส่วนที่ดินสปก.เนี่ยเขาจะขอได้กี่ไร่นะครับจำนวนที่ดินเนี่ยที่เราจะขอได้ก็คือจำนวนที่ดินไม่เกินห้าสิบไร่สำหรับเกษตรกรแล้วก็บุคคลในครอบครัวเดียวกันเพื่อใช้ประกอบเกษตรกรรมจำนวนที่ดินไม่เกินร้อยไร่สำหรับเกษตรกรและก็บุคคลในครอบครัวเดียวกันเพื่อใช้ประกอบเกษตรกรรมประเภทเลี้ยงสัตว์ใหญ่ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประกาศนะฮะจำนวนตามที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมคปคเห็น สมควรนะครับสำหรับ สถาบันเกษตรกรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นที่ดินของรัฐนะฮะถ้าเป็นที่ดินของรัฐเนี่ยแล้วก็มีเกษตรกรถือครองอยู่แล้วเกินจำนวนที่กำหนดก่อนเวลาที่คปก.กำหนดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จัดให้ตามจำนวนที่เกษตรกรถือครองได้แต่เมื่อรวมกันแล้วต้องไม่เกินหนึ่งร้อยไร่นะครับสำหรับการมอบหนังสือรับมอบที่ดินสปก.นะฮะเกษตรกรที่ได้รับการคัดเลือกแล้วก็ได้รับการจัดสรรที่ดินสปก.จะมีการนัดมอบแปลงที่ดินแล้วก็มอบหนังสือรับมอบที่ดินให้แก่เกษตรกรผู้ได้รับการคัดเลือกตามระเบียบคปก.ว่าด้วยการให้เกษตรกรแล้วก็สถาบันการเกษตรกรเนี่ยผู้ได้รับที่ดินปฏิบัติเกี่ยวกับการเข้าทำประโยชน์ในที่ดินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ข้อห้า โดยให้เกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรคัดเลือกนะครับแล้วก็ได้รับการจัดที่ดินลงลายมือชื่อในหนังสือรับมอบที่ดินไว้เป็นหลักฐานตามแบบที่สปก.กำหนดแบบสปก.สี่ขีดยี่สิบแปด กนะครับสำหรับการออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินสปก.เกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรที่ดินแล้วก็ได้รับหนังสือรับมอบที่ดินจากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดแล้วเนี่ยกรณีที่ดินได้รับ เป็นประเภทที่ดินของรัฐสปก.จะออกหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งขให้กับเกษตรกรระเบียบคปก.ว่าด้วยการออกแก้ไขเพิ่มเติมเพิกถอนแล้วก็ออกใบแทนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือกรณีที่ ที่ดินที่ได้รับเป็นประเภทที่เอกชนนะฮะที่ดินสปก.ได้มาโดยการจัดซื้อหรือเวนคืนสปก.จะจัดทำหนังสือสัญญาเช่าที่ดินนะฮะสปก.สี่ขีดหนึ่งสี่กนะครับหรือสัญญาเช่าที่ดินสปก.สี่ขีดหนึ่งแปดขกับเกษตรกรนะฮะ หน้าที่ของเกษตรกรที่ได้รับที่ดินสปก.นะครับต้องทำประโยชน์ในที่ดินด้วยตนเองห้ามขายห้ามให้เช่าหรือให้ผู้อื่นใช้ประโยชน์ในที่ดินนั้นนะฮะขุดบ่อได้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินจากเนื้อที่ทั้งหมดที่ได้รับอนุญาตจากสปก.และไม่นำที่ดินขุดออกจากแปลงนะครับต้องดูแลหมุดหลักฐานแล้วก็หลักเขตที่ดินมิให้เกิดความชำรุดหรือว่าเคลื่อนย้ายไม่เปลี่ยนแปลงสภาพที่ดินจนทำให้ไม่เหมาะสมกับการทำเกษตรกรรมนะครับปลูกบ้านหรือสิ่งปลูกสร้างใดๆได้ตามสมควรนะฮะแล้วก็ยินยอมทำสัญญาแล้วก็ปฏิบัติตามสัญญากับสปก.นะครับแล้วก็ ไม่ทำให้สิ่งก่อสร้างก็สภาพแวดล้อมในที่ดินเสียหายนะครับนี่ก็คือ เป็นความรู้นะครับเกี่ยวกับที่ดินสปก.นะครับต่อมานะฮะที่ดินสปก.เนี่ยโอนให้ใครได้บ้างนะครับก็จะมีสามีภรรยานะครับบุตร บิดามารดาของเกษตรกรพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันของเกษตรกร พี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกันของเกษตรกรหลานของเกษตรกรนะครับที่ดินสปก.สามารถโอนสิทธิ์แล้วก็ตกทอดทางมรดกสิทธิ์ให้ทายาทต้องเป็นเกษตรกรหรือผู้ประสงค์จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักเท่านั้นนะครับนั่นก็คือการโอนสิทธิ์เกษตรกรที่ได้รับที่ดินสปก.ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะฮะสามารถโอนสิทธิ์ให้ทายาทได้ต่อเมื่อมีเหตุผลแล้วก็ความจำเป็นเช่นแก่ชราเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตกทอดทางมรดกสิทธิ์เกษตรกรที่ได้รับที่ดินสปก.เสียชีวิตนะครับทายาทสามารถยื่นคำร้องขอรับมรดกสิทธิ์ได้นะครับทั้งนี้เนี่ยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ที่ดินสปก.ที่จัดให้เกษตรกรตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ไม่ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมแล้วก็เกษตรกร กลายเป็นผู้เช่าที่ดินทำกินซึ่งอาจจะก่อให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคมแล้วก็เป็นปัญหาการไร้ที่ดินทำกินต่อไปไม่รู้จบนะครับนี่ก็คือเป็นความรู้นะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่ใน อี พี นี้นะครับผมได้นำมาฝากกับคุณผู้ฟังเกี่ยวกับที่ดินสปก.ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านหรือว่ามีสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยนะครับเราก็สามารถทำได้แต่ว่าจะต้องทำได้ตามสมควรเท่านั้นนะฮะนะครับสำหรับวันนี้นะครับใน อี พี นี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องของที่ดินสปก.เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับ อี พี ต่อไปนะครับก็มาติดตามกันนะครับว่าจะนำความรู้เรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ฟังสำหรับ อี พี นี้นะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ